ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ โหราศาสตร์ สาม ระบบ พลัส นะคะ เราจะทำคลิปวิดีโอเพื่อให้ทุกท่านที่สนใจโหราศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์สากล โหราศาสตร์แบบนิรายนะ และโหราศาสตร์ยูเรเนียน ได้มีโอกาสติดตามคลิปดีๆที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์นะคะ ตอนนี้เราดำเนินมาถึง อี พี ที่ ห้าสิบ แล้ว เราจะคุยในหัวข้อเรื่องการพยากรณ์ดาวเจ้าเรือนอริใน สิบสอง ภพ หรือว่า สิบสอง เรือนชะตา ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ขอบคุณทุกท่านที่กด subscribe แล้วก็เลือกเมนูกระดิ่งออเพื่อไม่ลืมเตือนคลิปดีๆที่เราโพสต์ขึ้นไปค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาทำความเข้าใจก่อนว่าในการที่เราจะเข้าใจความหมายของคำว่าภพอริ อรินั้นหมายถึงสุขภาพ ความเจ็บป่วย ซึ่งหลักๆเราใช้ในการพยากรณ์ในความหมายไปในลักษณะนี้ แต่ความจริงแล้วภพอรินั้นยังสามารถพยากรณ์ในความหมายเรื่องราวอื่นๆได้อย่างมากมาย เดี๋ยวเราจะพาไปฟังความหมายของภพอรินะคะ แต่ว่าก่อนอื่นใดนั้นในชะตาชีวิตของคนเราล้วนแต่เกิดขึ้น แล้วก็เป็นไปตามวิบากกรรมของที่แต่ละท่านแต่ละคนได้ทำมา หรือว่าอันเกิดจากการกระทำหรือกรรมของเรานั่นเองตามหลักพระพุทธศาสนา กรรมจึงแยกแยะให้เราทุกคนนั้นมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันไป พระพุทธเจ้าท่านจึงทรงตรัสไว้ว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ดังนั้นวิดีโอในคลิปนี้เราจะคุยกันเรื่องดาวเจ้าเรือนอริที่ไปสถิตอยู่ในเรือนชะตาทั้งหมด สิบสอง ภพ ดังนั้นโหรหรือว่านักโหราศาสตร์สามารถพยากรณ์ดวงชะตาได้จากวันเวลาแล้วก็ช่วงเวลาตกฟากของแต่ละเจ้าชะตา ดังนั้นถือว่าดาวดวงดาวบนท้องฟ้านั้นจะเป็นสิ่งที่บอกภาพในดวงชะตากำเนิด โหรจึงรู้ได้ว่าดวงชะตาของแต่ละท่านเป็นอย่างไรเมื่อมีการผูกดวงชะตาขึ้นตามหลักวิชาของแต่ละแขนงที่โหรนั้นได้ศึกษา สำหรับการผูกดวงชะตานั้นเราจะผูกด้วยวันเดือนปี เวลาเกิดหรือเวลาตกฟากและสถานที่เกิด เราจึงจะได้ การผูกดวงหรือว่าข้อมูลกำเนิดที่ถูกต้อง จึงได้ลัคนาและพอผูกดวงเรียบร้อยแล้ว ลัคนาจึงจะเป็นสิ่งที่ในโหราศาสตร์ไทยนั้นใช้ในการนับเรือนเพื่อไปสู่เรือนที่หก หรือว่าเรือนอริที่เราจะคุยกันใน อี พี นี้นะคะ ดังที่อาจารย์จรัญพิกุลได้กล่าวถึงกฎทองคำที่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดหรือส่งผลส่งอิทธิพลต่อเจ้าชะตานั้นล้วนแล้วจะต้องมีในดวงชะตากำเนิดทั้งสิ้น ต่อไปเรามาฟังความหมายของภพอริหรือว่าเรือนชะตาอริกันทั้งนี้เวลาที่เราเรียนโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์สากลโหราศาสตร์ยูเรเนียนจะใช้ความหมายของเรือนที่หกหรือว่าภพอริไปในแนวทางเดียวกันนะคะ ซึ่งตอนที่ดิฉันทำหนังสือโหราศาสตร์สากลและยูเรเนียนเล่มหนึ่งฉบับนักเรียนนั้นก็ได้พยายามรวบรวมความหมายของ เรือนอริเอาไว้ เดี๋ยวจะทบทวนกันก่อนที่เราจะเข้าไปฟังเนื้อหาในส่วนอื่นๆ สำหรับเรือนที่หกหรือว่าเรือนอรินั้นมีความหมายโดยกว้างๆดังนี้ เรือนที่หกหมายถึงสิ่งแวดล้อมในการทำงาน เช่น เจ้านาย ลูกน้อง สถานที่ทำงาน หรือกิจวัตรประจำวัน โรคภัยไข้เจ็บ โรคประจำตัว อาหาร สุขภาพ สัตว์เลี้ยงขนาดเล็ก บริวาร คนรับใช้ หรือว่าการออกกำลังกาย นอกจากนี้ ส่วนใหญ่เวลาพยากรณ์เรื่องของการตรวจดวงชะตา โหรมักจะตรวจดวงในเรือนชะตาหรือภพที่หก ซึ่งเป็นภพอริ จะมุ่งเน้นไปเรื่องของความเจ็บป่วย หรือว่าสุขภาพอนามัยเป็นหลักในการพยากรณ์ ดิฉันได้ไปหาความหมายของเรือนอริหรือว่าภพอริเพิ่มเติมดังนี้ อริหมายถึงศัตรู บุคคลที่เป็นลูกน้องคนรับใช้ ลูกจ้าง คนอาศัยบ้าน ผู้ใต้บังคับบัญชา ลุง ป้า น้า อา เพื่อนของพ่อแม่ คนที่อยู่ฐานะต่ำกว่า ผู้เช่าบ้าน เช่าที่ดิน คนที่ทำให้เราเดือดร้อน คนคิดร้าย ศัตรู เรือนอริจะมีความหมาย นอกจากนี้ยังหมายถึง ความเจ็บไข้ได้ป่วยของเจ้าชะตา การเจ็บป่วย อุปสรรค หนี้สิน การเป็นคดีความ การขึ้นโลงขึ้นศาล ของหาย ถูกโจรปล้น ถูกโจรกรรม เงินของบุตรคนแรก การรับอาสางาน การบริการ เงินรายได้ของพี่น้องคนที่สอง ความทุกข์ของคู่ครอง พ่อสามี แม่สามี หรือพ่อตาแม่ยาย ทั้งนี้จะเห็นได้ว่า ครูโหรโบราณนั้นใช้ความหมายของเรือนอริ อย่างกว้างขวางแล้วก็มากมายดิฉันได้ไปนำความรู้ส่วนนี้มาจาก เอกสารของอาจารย์จันนภาบุญมีซึ่งท่านได้เรียนโหราศาสตร์กับอาจารย์สอชัยนันท์ค่ะก็ถือโอกาสกราบขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ นอกจากนี้เวลาที่เราพิจารณาความหมายของเรือนอรินั้นเราจะต้องพิจารณาเมื่อเราสามารถผูกดวงชะตาทุกอย่างได้เรียบร้อยแล้วนั่นหมายความว่าจะต้องมีเวลาเกิดเพื่อจะผูกดวงแล้วก็ให้ได้ตำแหน่งลัคนาในการเป็นจุดตั้งต้นในการนับเรือนชะตาตามหลักโหราศาสตร์ไทยและในโหราศาสตร์ยูเรเนียนนั้นก็จะพิจารณาจุดตั้งต้นที่ลัคนาเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราจะผูกดวงชะตา เรือนชะตาในแบบใดเช่นเรือนชะตาพลาซิดุสหรือเรือนชะตาคอกอย่างนี้เป็นต้นผู้ที่ใช้โหราศาสตร์ตามที่ท่านศึกษาจะต้องสามารถนับเรือนให้ได้ตำแหน่งที่หกจึงจะเรียกว่าตำแหน่งนั้นเป็นเรือนอริต่อไปเป็นการพยากรณ์ความหมายของดาวเจ้าเรือนอริไปสถิตอยู่ในภพทั้งหมดสิบสองภพหรือสิบสองเรือนชะตาครูโหรท่านให้ออกคำพยากรณ์กว้างๆในลักษณะดังต่อไปนี้ หนึ่ง ดาวเจ้าเรือนอริไปอยู่เรือนตนุหรือดาวเจ้าเรือนที่หกไปอยู่เรือนที่หนึ่ง เจ้าชะตานั้นจะชอบอาสาชอบทำงานอิสระหรือชอบทำอะไรเป็นของตนเองเป็นเจ้าของกิจการมากกว่าที่จะเป็นลูกจ้างใครมักจะได้รับความยุ่งยากหรือความเดือดเนื้อร้อนใจวุ่นวายอันมาจากสัตว์เลี้ยงลูกจ้างคนรับใช้คนที่อาศัยคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชามักจะก่อความเดือดร้อนมาให้เป็นประจำ ศัตรูจะเป็นคนที่สนิทสนมกับเจ้าชะตา หรือเป็นคนที่สามารถเข้านอกออกในในบ้านของเจ้าชะตาได้ เจ้าชะตามักจะป่วยบ่อยหรือเป็นคนอมทุกข์โรครุมเร้ามีหลายโรคเจ้าชะตามักจะไม่ค่อยระวังหรือไม่ค่อยจะรักษาสุขภาพของตนเอง ของจะหายไม่ว่าของเล็กของใหญ่ทำงานเหน็ดเหนื่อยนอกจากนี้อาจจะทำงานไปตลอดชีวิต ขยันแต่จับจดหนักไม่เอาเบาไม่สู้เป็นชีวิตที่ถือว่าลำเค็ญ สอง ดาวเจ้าเรือนอริไปอยู่ภพกระดุมพระหรือดาวเจ้าเรือนที่หกไปอยู่ที่เรือนที่สอง เจ้าชะตาจะมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเงินทองทรัพย์สินคนอาศัยในบ้านหรือบริวารจะนำผลประโยชน์มาให้ ลูกน้องจะหาเงินเก่งมีบริวารที่ดี ได้รับประโยชน์ แล้วก็เป็นคนที่ถนัดในการทำงาน มีรายได้จากการเลี้ยงสัตว์ บริวารเจ็บไข้ได้ป่วย นอกจากนี้จะต้องเสียเงินในการเลี้ยงดูเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง แต่เจ้าชะตานั้นจะได้ประโยชน์จากลุงป้าน้าอา งานหรือเงินลงทุนที่ร่วมกันกับเพื่อนของบิดามารดา เจ้าชะตานั้นจะสามารถหารายได้จาก ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือว่าลูกน้องนำเงินมาให้ สาม ดาวเจ้าเรือนอริไปสถิตอยู่ภพสหัชชะ หรือดาวเจ้าเรือนที่หกไปสถิตอยู่ที่เรือนที่สาม เจ้าชะตามักจะเป็นคนที่ชอบอาสา หรือว่าคอยบริการดูแลเพื่อนบ้าน ชอบไปทำงานให้กับคนอื่น แล้วก็กลับมากินข้าวบ้านของตนเอง ในที่นี้ครูโหรก็หมายถึงว่าเอาแรงงานไปขายให้คนอื่น แต่สุดท้ายก็กลับมากินข้าวบ้านตนเองอย่างนี้เป็นต้น มีญาติพี่น้องที่เจ็บป่วย หรือว่าเป็นโรคประจำตัว เจ็บป่วย เจ้าชะตาต้องระมัดระวังการเจ็บป่วยระหว่างการเดินทาง มีงานทางด้านการเขียน การติดต่อ การประชาสัมพันธ์ เป็นนักธุรกิจ เป็นนักการตลาด มักจะทำให้มีรายได้จากการติดต่อ ทำงานจะเกี่ยวข้องอยู่กับการเดินทางอยู่ตลอดเวลา กิจการการค้าการขายหลายแห่ง จึงจะทำให้ประสบความสำเร็จและก็มีรายได้จากการที่เจ้าชะตานั้นจะต้องเดินทาง แต่ให้ระวังเจ็บป่วย หรือว่าโรคเกี่ยวกับประสาทหรือสมอง ได้ผู้ร่วมงานเป็นเพื่อน เป็นพี่เป็นน้องของเจ้าชะตา สี่ ดาวเจ้าเรือนอริไปสถิตอยู่ในภพพันธุ หรือดาวเจ้าเรือนที่หกไปสถิตอยู่ที่เรือนที่สี่ เจ้าชะตาจะมีคนรับใช้หรือบริวารเข้ามาอาศัยในบ้านหรือในสำนักงาน บริวารจะสร้างความเดือดร้อนให้กับทุกคนที่อาศัยอยู่ในบ้าน บริวารจะเป็นคนรับใช้อาจจะลักเล็กขโมยน้อย เจ้าชะตาชอบทำงานในบ้านหรือเปิดสำนักงานภายในบ้านของตนเอง ทำงานอย่างเดียวกับคู่ครองหรือคนภายในครอบครัว จะมีความเจ็บป่วยอยู่ตลอดเวลา เจ้าชะตาจะสุขภาพไม่ดี ความหรืออาจจะเจ็บป่วยในวัยชรา ญาติผู้ใหญ่มักจะมาอาศัยอยู่ในบ้านของเจ้าชะตา พ่อแม่สุขภาพไม่สมบูรณ์ เห็นไหมคะว่าลักษณะการออกคำพยากรณ์นั้น ครูโหรท่านก็รวบรวมจากตำราต่างๆ รวมถึงประสบการณ์ในการพยากรณ์ นำความหมายผสมของดาวเจ้าเรือนที่เป็นดาวเจ้าเรือนอริ ไปผสมกับความหมายของเรือนพันธุ ดังนั้นผู้ที่เข้ามาฟังคลิปอาจจะฟังแล้วยังจับประเด็นหรือจับใจความได้ไม่กระจ่าง ก็ขอให้ท่านลองเปิดแล้วก็ฟังทบทวนใหม่อีกสักรอบนะคะ ดาวเจ้าเรือนอริไปอยู่ในเรือนปุตตะ หรือดาวเจ้าเรือนที่หกไปอยู่ในเรือนที่ห้า ส่งผลให้เจ้าชะตาอาจจะมีความเจ็บป่วยในระหว่างที่มีการเล่นกีฬามากเกินไป เดือดร้อนจากการพนันการเสี่ยงโชค เจ้าชะตาต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการแสดงการบันเทิง การศึกษา การเปิดกิจการการสอนที่เกี่ยวข้องกับเด็ก เปิดโรงเรียนอนุบาล ตั้งบ่อนการพนัน บุตรของเจ้าชะตาจะมีโรคประจำตัว เด็กเล็กภายในครอบครัว ให้ระวังการถูก ปล้นหรือการทำร้ายร่างกาย เจ้าชะตาจะเป็นหนี้สินการพนัน แล้วก็มีการเสี่ยงโชค ซึ่งจะต้องระมัดระวัง หก ดาวเจ้าเรือนอริไปสถิตอยู่ในภพอริเอง ทั้งนี้หมายความว่าดาวเจ้าเรือนนั้นก็คือเรือนอริสถิตอยู่ในอริ อย่างนี้เรียกว่าเป็นเกษตร ดาวเจ้าเรือนที่หกอยู่ในเรือนที่หก เจ้าชะตาจะประสบความสำเร็จในการทำงาน หรือลูกจ้างอาศัยก็ได้ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงสัตว์เล็ก เช่น เป็ด ไก่ หมู แพะ แกะ สุนัข ดังนั้นเจ้าชะตาเหมาะแก่การได้อาชีพหรือว่ามีรายได้จากการเลี้ยงสัตว์เหล่านี้ เจ้าชะตาสามารถมีกิจการใหญ่โตได้ และยังสามารถเป็น เจ้าของกิจการที่มีคนงานหรือว่ามีบริวารจำนวนมาก เป็นผู้อำนวยการเป็นหัวหน้าในการควบคุมดูแลห้างร้านหรือกิจการในลักษณะที่ใหญ่โต เจ็ด ดาวเจ้าเรือนอริไปอยู่เรือนปัตตนิ หรือ ดาวเจ้าเรือนที่หกไปอยู่ในภพที่เจ็ด เจ้าชะตาบางคนก็อาจจะมีรายได้จากคนไข้ ลูกจ้างเป็นคู่ครองหรือฐานะ หรือการยกฐานะจากคนงานขึ้นมาเป็นหัวหน้าแทนตัวเอง มีข้อผูกมัดในการทำงานให้กับนายจ้างตามสัญญา มีสัญญาทำงานเป็นระยะเวลา เจ้าชะตาจะต้องระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยอันมาจากการเดินทางหรือการเที่ยวเตร่ ระวังโรคสังคมที่ร้ายแรงจะนำพาเจ้าชะตาให้เดือดร้อน เจ้าชะตาจะต้องรับภาระงานต่อเนื่องจากพ่อแม่หรือว่าดูแลกิจการรับงานจากพ่อจากแม่ หรือว่าตกอยู่ภายใต้อำนาจของคู่ครองเมื่อมีกิจการภายในบ้านหรือมีการเปิดสำนักงาน บางรายอาจจะต้องมีปากเสียงกับลูกจ้าง เจ้าชะตาหากโชคดีก็จะมีอาชีพเป็นหมอหรือพยาบาล หรือทำงานเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์ เห็นไหมคะว่าในการพยากรณ์นั้นความหมายของดาวเจ้าเรือนที่หกหรือว่าเรือนอริไปอยู่ปัตตานี ข้อมูลในการพยากรณ์นั้นจะมีทั้งความหมายในเรื่องเชิงบวกหรือเชิงลบ เวลาที่เราจะนำความหมายใดมาใช้เราจะต้องพิจารณากฎเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ด้วยนะคะ แปด ดาวเจ้าเรือนอริไปสถิตอยู่ในภพมรณะ หรือดาวเจ้าเรือนที่หกไปอยู่ในเรือนที่แปด เจ้าชะตามีเกณฑ์สูญเสียการงาน ตกงาน เลิกจ้าง ถูกบังคับให้ออกจากงาน มีส่วนเข้าไปพัวพันหรือว่าทรัพย์สินของคู่ครอง เจ้าชะตาชอบทำงานเกี่ยวกับงานวิจัยหรือว่างานค้นคว้า เข้าไปดูแลกิจการห้างร้านของพ่อแม่ เข้าไปร่วมงานกับหมู่เพื่อนมิตรสหาย สุขภาพของเจ้าชะตาทรุดโทรมเนื่องจากการตรากตรำทำงานหนัก เป็นเรือนแห่งการถึงแก่กรรมของเจ้าชะตา เจ้าชะตาจะมีดาวที่ให้คุณก็จะมีโอกาสในการรับมรดก หรือได้ครอบครองทรัพย์สินเงินทองของคู่ครอง ทั้งนี้เห็นไหมคะว่าครูโหรยังบอกกฎเกณฑ์เลยว่าหากมีดาวที่ดีจึงจะได้ความหมายของดาวเจ้าเรือนอริที่ไปอยู่ในภพมรณะ เก้า ดาวเจ้าเรือนอริไปสถิตอยู่ในภพสุภะหรือดาวเจ้าเรือนที่หกไปสถิตอยู่ในภพที่เก้า เจ้าชะตามีเกณฑ์ทำงานต่างประเทศ ส่งคนงานไปทำงานในต่างประเทศ ทำงานเกี่ยวกับชาวต่างชาติ ระวังอุบัติเหตุที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นเมื่อเดินทางไปต่างประเทศ หรือเจ็บป่วยเมื่อเดินทางไปต่างประเทศ การทำงานทางด้านกฎหมาย ทำงานด้านศาสนาหรือวิทยาศาสตร์ ปรัชญา หรือเจ้าชะตามีเกณฑ์ไปอยู่กับญาติที่อยู่แดนไกล มีเกณฑ์เดินทางบ่อยๆ มีกิจการอยู่ในต่างแดน พี่น้องของคู่ครองจะมาอาศัยด้วย คู่ครองเดินทางแล้วให้ระวังการเจ็บป่วยหรือมีเคราะห์ พี่น้องของเจ้าชะตามาอาศัย พ่อแม่เดินทางแล้วอาจจะประสบอุบัติเหตุ ทั้งนี้จากคำพยากรณ์ที่ครูโหรท่านเขียนรวบรวมไว้ ท่านได้นำความหมายของเรือนชะตาอนุพันธ์มาผสมเป็นความหมายในการออกคำพยากรณ์ด้วยค่ะ สิบ ดาวเจ้าเรือนอริไปสถิตอยู่ที่เรือนกัมมะ หรือดาวเจ้าเรือนที่หกไปสถิตอยู่ในเรือนที่สิบ เจ้าชะตาจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์หรืองานสาธารณประโยชน์ งานสังคม งานอยู่ในวงกว้าง งานสมาคม เจ้าชะตารับราชการทางด้านงานเมือง มีเกียรติยศ มีชื่อเสียง เป็นที่ได้รับการยกย่องจากคนหมู่มาก เจ้าชะตาจะต้องระวังการเกิดความเจ็บป่วย เจ้าชะตาอาศัยอยู่ในบ้านของคู่ครองแล้วเกิดความเจ็บป่วย หากดาวบาปเคราะห์เข้าไปสถิตอยู่ในเรือนที่สิบ เจ้าชะตาจะได้รับความยุ่งยาก เดือดร้อน เสื่อมเสียเกียรติยศ ชื่อเสียงในระหว่างการทำงานหรือการรับราชการ นอกจากนี้เจ้าชะตาทำธุรกิจเกี่ยวกับคู่ครองในด้านบ้าน และที่ดิน ลูกน้องถูกฆาตกรรมเพราะบริวารของเจ้าชะตา หลังแต่งงานพ่อแม่ของเจ้าชะตาจะสร้างความทุกข์ให้กับคู่ครอง สิบเอ็ด ดาวเจ้าเรือนอริไปสถิตอยู่ในเรือนลาภะหรือเรือนชะตาที่หกไปสถิตอยู่ในเรือนชะตาที่สิบเอ็ด สิ่งที่เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังก็คือเมื่อทำกิจการใดให้ระวังการขาดทุนย่อยยับ ประสบอุบัติเหตุของญาติผู้ใหญ่ เจ้าชะตาจะสนใจในเรื่องของกฎหมาย บ้านเมืองกฎหมู่ เจ้าชะตาสมัครใจที่จะไปทำงานให้แก่สมาคมหรือว่าสังคม บริวารจะนำโชคมาให้กับเจ้าชะตาบ่อยๆ เจ้าชะตามีเกณฑ์ทำงานเกี่ยวกับมิตรสหาย บริวารจะช่วยเหลือและก็ตั้งใจทำงาน มีโอกาสได้เป็นตัวแทนของประชาชนหรือเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง สิบสอง ดาวเจ้าเรือนอริไปสถิตอยู่ในภพวินาศ หรือดาวเจ้าเรือนที่หกไปสถิตอยู่ในเรือนที่สิบสอง เจ้าชะตาจะได้รับอันตรายจากสัตว์ใหญ่ เมื่อเจ้าชะตาเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลจะได้ มีโอกาสหรือมีเกณฑ์ได้รับการรักษาที่ผิดพลาด เจ้าชะตาทำงานให้กับองค์กรลับหรือหน่วยงานราชการลับ สนใจทางด้านโบราณคดี วิชาเกี่ยวกับทางทะเล ทำงานเกี่ยวกับการไม่เปิดเผยงานลับ ทำงานด้านเป็นผู้กำกับหรือการสนับสนุน บุคคลผู้อยู่เบื้องหลัง ทำงานเป็นที่ปรึกษา เข้าไปเกี่ยวข้องกับการชุมนุมหรือพัวพันการชุมนุมเรียกร้อง จะต้องมีคดีความ ระวังการติดคุกเพราะลูกน้องของตนเอง ผู้ใต้บังคับบัญชาจะกลายเป็นศัตรู นอกจากนี้เจ้าชะตาอาจจะทำงานเกี่ยวกับเป็นผู้คุมนักโทษ หรือสถานกักกัน ระวังการที่ถูกหลอกลวงต้มตุ๋น หรือว่าเปิดร้านค้าขายที่ผิดกฎหมาย ดังนั้นในการพยากรณ์ความหมายของดาวเจ้าเรือนอริ ขอให้ทุกท่านรู้ว่าเวลาผูกดวงมาแล้วเรือนอรินั้นคือเรือนหรือว่าภพที่หก ให้พิจารณาดาวเจ้าเรือนว่าไปสถิตอยู่เรือนใดแล้วก็ออกคำพยากรณ์ไปตามแนวทางที่ครูโหรท่านได้กล่าวไว้ หวังว่าคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์ต่อท่านที่จะนำความรู้ตรงนี้ไปใช้ในการพยากรณ์เพื่อความแม่นยำค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้เป็นกำลังใจเลือกเมนูกระดิ่งออจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่เราจะโพสต์ขึ้นไปนะคะ สวัสดีค่ะ